เอาจริงๆตอนแรกว่าจะ stream All Star แต่คิดไว้แล้วว่าปกคลิป มันเป็นปกคลิปเบสบอลถ้าสมมติ stream ไปปุ๊บมันจะโดนรายงานว่า clickbait แล้วกูก็นั่นแหละ dislike แน่นอน โอ้ยไอ้นี่ไม่ได้มานานเลยนะไอภูไปเรียกไอภูมาดิมันถามกูว่ามัน stream เหรอ ไปเรียกมันมาคุยดี
กินข้าวอยู่ครับไป
พวกมึงนี่ก็เนาะหลายรอบแล้ว เอานี่จริงๆนะเนี่ยหลายรอบแล้วนะเอ้ยกับไอ้เรื่องเนี้ย ก็จริงๆก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ทำไมมันบ่อยจัง กัสถ้าเองไม่พูดพี่จะไม่ให้เองเล่นด้วยเนี่ยนั่นแหละถ้าเองไม่พูดพี่จะไม่ให้เองเล่นด้วย
ขอโทษครับพี่ผมพูดแล้วครับพี่อย่าเลยนะครับพี่ขอโทษครับพี่
<laughs> แป๊บนึงนะกำลังจัดการเรื่องไอ้นี่อยู่ อะไรวะ ลืมไอ้นั่นอะ ไอ้ อะไรวะ donate ขึ้นโชว์ ลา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  โอ้ no อาเชโบ is broken
สี่ตัวเฮเขาดิสว่ะ ต้องบ่นให้ฟังแล้วต้องบ่นให้ฟังแล้ว
เฮ้ย โอ้ยังไงเอามาแล้วเลยเรื่องแล้วเลย
ปิดไมค์เลยปิดไมค์เขาบ่น
ไม่เขาบอกว่าเขาจะเข้ามาบ่นให้ฟังอาทิตย์แล้วเขาก็หนีหายไปเลย
ต้องปิดไมค์
ไม่ไอการเองรู้ไหมเองรู้ไหมตอนนั้นอ่ะตอนนั้นไม่รู้ว่าเข้าไปส่องดิเขาพอเขาแบบพอกูเลิกไลฟ์ใช่ไหมเขาก็เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นอย่างอื่นแล้วก็เปลี่ยนชื่อ แต่ก็ไม่ได้ว่าไอหรอกเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา เขาทำยังไงวะให้มันเป็นแบบ คลิกเข้าไปโปรไฟล์แล้วมันจะ playing game เนี่ย แบบเป็นแบบเนี้ยเขากำลังดู stream อยู่ งง เขาทำยังไงวะว่างๆมาสอนผมด้วยนะ9 what the fuck mission ผมเก็บครบแล้วผมตึงเกินอะไรงี้
ดูทวิตเมื่อ1 ชั่วโมงที่ผ่านมา
ใคร
ไปดูหน่อยสิ
<laughs>
อย่างตึง จองเขาเดี๋ยว
นี่ไง กำลังเรียกดูนี่ไง กูทำยังไงวะกูทำไม่เป็นนะจริง ทำยังไง มา กูเห็นคนข้างหน้าใครกูก็เชิญอ่ะโอเคเห็นไอ้ก้าคนแรกก็เห็นไอ้นัน แล้วก็เห็น PW อะไรอ่ะแบ็กนัมฟอร์ด what the fuck ชื่อโคตรลาว ไม่ลืมให้โหวตเดี๋ยวโหวตก่อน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  โหวตก่อนโหวตก่อนโหวตก่อน ไปโหวต YouTube ไอ้พวก ยืนเกาะ custom map ไปกดโหวต YouTube เร็วๆไปกดโหวตที่ YouTube ผมกำลังนั่งดูไอ้คนเขาทำมานี่เลย
เลยครับ100%
อะไรอะ ไมครับแท้กับไมครับเถื่อนต่างยังไง ถ้าเป็นผมจะพูดว่าเอาง่ายๆไมครับเถื่อนเอ้ยไมครับเถื่อนแม่งแย่สมเพชไอ้พวกใครพวกโหลดอะ <laughs> เอาจริงๆเคยโหลดแหละแต่มันก็ มันผิดไหมมันก็ผิดแหละผิดแบบโคตรๆเลย โหวตกันเร็วโหวตกันเร็ว10ไลค์เดี๋ยวปิดโหวต ถ้าไม่ถึง10ไลค์มึงก็ไม่ต้องเล่น โหวตเร็วโหวตเร็ววัยรุ่นโหวตเร็ว เฮ้ย อันนี้ต้อง ปิดหลอดแล้วดูอีก50 บาทปิดหลอดเลยนะเฮ้ยคนปิดหลอดนี่เหรอโคตร ตึงอ่ะคนปิดหลอด
หลอดกินหลอด
คนปิดหลอดคนปิดหลอดนี่โคตรตึงนะ50 บาท
อาจจะไปดิแมนผมก็อยากทำยูทูบเลยแต่ผมขอไม่พอเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแลบลิ้นหนะครับพี่โชว์ลิ้นหน่อย มาแล้วมาแล้ว กูเห็นออกมาจากป่า มาแล้วมาแล้วเห็นออกมาจากป่าเลยเมื่อกี้ อะไรเนี่ยก๊อฟว่ะก๊อฟว่ะ
ข้าวอยู่ไหม
พี่กายผม คืออะไรของเขาอะไม่รู้ดิ เร็ว10ไลค์10ไลค์ปีโดดอะไรเนี่ยจะเล่นกิจกรรมจริงๆเหรอวัยรุ่น กิจกรรมก็ได้ไม่ว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวกูต้องไปหาของแพงๆมาใส่ตัวแล้วจะได้ไม่ต้องมีใครแต่งตามแม่ง
หาไงพี่
โหอันนั้นมันก็เกินไป
7,000 Robux
มันต้องเอาของจากมัน
New JA ไงพี่
ต้องเอาของจาก gift card อะที่เขาบอกว่าจะให้ทุกๆ1 เดือนอะ โน่ <laughs> มันแพงเกิน
1,700 Robux แหน่โคตรเอาเกิน
Robux แม่มึงอะกันมึงอ่านดีๆบาท
700
1,700 บาท
โอเคบาท
อังกฤษว่ะน้อง
โอเคครับ
อีกสองอีกสี่ไลค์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 
มาเติมทีหลังว่าโคบะ
เร็วๆจะได้เล่นไหมเนี่ยไม่กดไลค์ไม่ต้องเล่น
บัก
ไปดิแมนแม่งเถื่อนจังวะ
กิจกรรมอะไร
มันไม่ได้เถื่อนมันมีคนอะไรเนี่ยโบบักเนเกีย เกินไปว่า เขาดูทรงคนนี้เขาคือไอตอนแรกที่เขาแต่งตัวดูทรงเขาอาจจะเป็นพวกแนว แบบว่ามีกลุ่มคอร์ดแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบเป็นแก๊งอะเป็นแก๊งอะแล้วก็มีคนแล้วตอนนึง
มาเฟีย
แล้วตอนนึงมีคนบอกว่าคนไอคนเนี้ยเขาเป็นหัวหน้าแก๊งด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันแก๊งอะไรก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว
ฮัลโหลพี่แนน
อะไรภู มึงต้องดูชื่อ stream มึงถึงจะรู้ว่าทำไมกูถึง
อะไรอยู่
stream ช้า
Discord เขาไงพี่เขามีปกไอ้นี่อยู่ ไงแก๊ง
นั่นไงกูเกือบเข้าไปแล้วไม่ล่ะแม่งเกือบเข้าไปในประตูแล้วไม่ล่ะ
ดูอยู่
I will send this
1 ใน 60แต่มัน
เขาบอก I will send this
นี่ไงเขาแก๊งไฮเปอร์เอ็ก
ก็ใช่ไง
เป็นบอ
แก๊ง HyperX
แอนดูดิ
เบสบอลเบสบอลรอคนโหวตเนี่ยเอ้ยอีกหนึ่งไลค์อีกหนึ่งไลค์อีกหนึ่งไลค์ปิดโหวตยังไงมันก็ได้กิจกรรมอ่ะไม่มีคนโหวตกิจกรรมมันเต็มเลย เนี่ย
เออเราเรา
ไอ้นานมึงออกมาถ้านานไม่ออกมาพี่จะเตะออกจาก Discord เว้ยเรามาดูการชมของ <laughs> ละครสัตว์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 
มีคนจะแย่งตัว มีคนจะแย่งตัวที่ผมเข้าไปเขาจะราคาตัวเขาจะราคา
<laughs> เอ้ ยเอ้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 ยเกินไปว่ะ ละครสัตว์ละครสัตว์
ราคาตัวว่ะ
อะไรเนี่ยแท็กอะ
อีกตัวหนึ่งอะอีกตัวหนึ่งไปไหนอะ
<laughs> อีกตัวนึงไม่อยู่อีกตัวนึงก็น่าจะเป็นเพื่อนเขาแหละแต่อาจจะไม่เรียก this e u e e มีการเอา e ด้วยนะ Hyper X เขาแบบแต่งตัวโคตรเท่เนี่ยส่งมาแล้ว ทำไมโปรไฟล์เขาเนี่ยอ๋อ เข้าใจละเข้าใจละคือเขาอ่ะมีคือเขาอ่ะมีไนโตเว้ยแล้วเขาอ่ะใช้ของในส่วนไนโตอ่ะ คือเขาใช้ด้วยการไอ้นี่เว้ยเนี่ยโหคน boost เซิร์ฟเวอร์เขาตั้งกี่คนนะ boost เซิร์ฟเวอร์ไปตั้ง9คนเก่งโพดไม่รวยโพด
เฮ้ยเฮ้ยมี EP ด้วย แป๊บนึงนะ
ผมเข้าไม่ได้ผมขอโทษนะ คือเขาเปลี่ยนโปรไฟล์ใน
ลิงเอ้ยลิงเอ้ยลิงโคนอ่ะ
เฮ้ยลงมาลงมาลงมาเรามันดูละครสัตว์เราต้องยืนล้อมเราต้องยืนล้อม เฮ้ยยืนล้อมยืนล้อมเปลี่ยนได้ทุกอย่างที่อยากเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้ไงถ้ามันอยู่ใน Discord อ่ะคือใช้ในตัวเปลี่ยนอ่ะก็ว่าอยู่ทำไมโปรไฟล์ไม่เปลี่ยนเนี่ยเขาเปลี่ยนโปรไฟล์ก็คือกดคลิกขวาแล้วก็กด edit server profile มันก็จะมีของนายโตให้เปลี่ยนรูปได้แค่นั้น เฮ้ยจะขึ้นไปทำไมวะนี่มันละครสัตว์เลยขายนายโตด้วย
ลิแม่สร้างยังลิแม่สร้างยังลิแม่สร้างยัง
นายโตมัน นายโตดิสไอ้ร้านหนึ่งผมไปเห็นมาเขาขาย134วันเป็นร้าน มันก็ไม่ออกแนวร้านค้าเมื่อหรอกแต่มันมีไอ้นี่ด้วย การพนันผมก็ไม่ได้ยุ่งนะ มันโอ้โหมันต้องแนะนำตัวผมเอาไว้ที่หลังแล้วกันนั่นแหละ นี่ไง10ไลค์ยังไม่10ไลค์เลยอ่ะโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก้าไลค์ก็ได้วะ ได้เล่นกิจกรรมว่ะ โอ้โน แม่งมาเอ้ย
กดแล้วกดให้แล้วกดให้แล้ว 10ไลค์แล้ว
พี่ได้พี่มีคน
เกิดอะไรสวยเลยเราต้องเชิญคือจริงๆอ่ะถ้าแบบมีใครแต่งตัวแบบนี้แล้ว
ไลค์แล้ว
add ผมมาผมก็รับ add หมดอ่ะแต่ต้องใส่ขา17,000ด้วยนะหยอกหยอก กิจกรรมหรอไม่ได้กิจกรรมบอกว่ากิจกรรมอะไรดีอะ เอาอะไรดีวะเอา lucky block ไหม lucky block เล่นแบบ lucky block แล้วก็ปรับให้มันไม่เอาเดี๋ยวมีคนคอมระเบิดไม่เอาเดี๋ยวไม่มีคนคอมระเบิดไม่ใช่เดี๋ยวโทรศัพท์ระเบิดกลัวแค่นี้แหละคนเป็นห่วงคนดูไง อย่างเช่นไออาร์ตอะอาร์ตอะเห็นไหมอาร์ตอะ <laughs> แบบจะเป็นยังไงอะ ถ้าแบบอาร์ตเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> อาร์ตน่าจะแบบร้องไห้อะคอมโทรศัพท์ระเบิด
พี่แต่การที่เขาเล่น FNF ได้นี่โทรศัพท์เขาต้องแรงพอตัวนะ
เออเอ้ยแต่อาร์ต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 เก่ง
แบบแม่งปุ่มมันเยอะอะ
แต่ใช่ใช่แล้วอาร์ตเป็น mobile player ที่เก่งมากเลยนะ แล้วแบบโคตรตึง
แต่ Lucky Block แบบชิวๆอะครับ Lucky Block แบบไม่ lag เลยได้ลองถามอาร์ตดู
เดี๋ยวพี่ขอ
ไม่อาร์ตไม่เกลียดอาร์ตครับ
unfriend ไอ้นี่ก่อน ทุกคนดูนี่นะผม unfriend เขารู้ไหมเพราะอะไรหนึ่งเลยเขาทำตัวแบบ ยังไงอะทำตัวแบบไอ้นี่อะทำตัวแบบ เอาขนมปังก่อนก็ได้ ทำตัวแบบไอ้นี่ทำตัวแบบเอาเขาเรียกว่าอะไรนะปัญญาอ่อนพวกนี้ดีกว่าใช่ ก็คือแบบ อะไรอะอยู่ดีๆก็แบบมาเดินมาหาผม
สร้างอย่างวัยรุ่น
สร้างแล้วมันสร้างไม่ติดมันเป็นอะไรไม่รู้
เอ้า
เนี่ยติดละติดละวามละ ผมจะ unfriend ไม่รู้ดิถ้าอยาก un ก็ un เพราะว่าต้องดูแต่นิสัยด้วย บางคนมันก็ไม่ถูกใจบางคนที่ผมรับเพื่อนไป ผมก็ unfriend นะบางคนแต่มันก็ไม่ค่อยมีอะ HDF8 ผมขอโทษนะ ที่วันนั้นผมเกรียน เกรียนอะไรอ่ะ
อะไรนะอะไรนะไม่
ผมไม่ได้สนใจอะไรครับ จะกงจะเกรียนก็ทำไปทำไปเถอะครับ ผมก็แค่เตะเตะเตะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก แต่ส่วนของ YouTube ผมไม่เตะหรอก
อะไรนะอะไรนะนี่
อันนี้กิจกรรมอะไรวะดินแมน
เฮ้ยขอลิงก์หน่อยเอ้ย
ไม่รู้ดิ ไม่รู้ดิ
ขอโค้ดหน่อยไม่ได้ยิน
เอ้ยอย่า
ไม่เรา
ไปบอกไอโม่อย่าไปบอกไอโม่ให้ไอโม่มันไปดูเอง
โอเคโอเคไปบอกไปบอก
ให้ ไอโม่ไป
ถ้าบอกดิแมนดีว่ารอได้ไหมล่ะบอกดิแมนดีว่ารอ
รอได้ทำไมจะรอไม่ได้ รอได้
ไปบอกมาเออขี้เกียจเดี๋ยวค่อยไปดูเร็วๆบอกมาก่อน
พี่ก็รอไม่ได้
HDF8 HDF8 เอานั้น จะเข้ามาทำไมครับน้อง ถ้าน้องจะไปเล่นสตรีมอื่นน้องจะเข้ามาทำไมครับน้องน้ำมนต์เนี่ยน้ำมนต์เนี่ย คือแบบถ้าจะไปเล่นกับสตรีมอื่นอะใครอะพี่กายพี่กายอะไรนั่นน่ะก็ไปเล่นกับเขาไม่ต้องมาเล่นกับผมก็ได้ ถ้าแบบถ้า
ใครเนี่ย
เนี่ยมาดูมาดูมึงมาดูมึงมาดูมึงมาดูไอเนี่ยไอเนี่ย
ขอที่ใคร ไม่
ไอเนี่ย
มีเบคอน
ไม่มึ
มีเบคอน
งมาดูมึงมาดูมึงมาดูอันเนี้ยคือแบบติดตามแบบเอ้ยมึงฟังกูก่อนภูฟังกูก่อนฟังก่อน
ไอ้ ไอ้เคยไอ้คนนี้เคยเล่นด้วยกันอะเนี่ยคนเนี้ย
ฟูมึงฟังกูก่อนฟูมึงฟังกูก่อนเนี่ยไอคนเนี้ยคือแบบไอน้องคนเนี้ยคือแบบ
ฟังอยู่ฟังอยู่วัยรุ่น
มันไปหลายช่องมาก แล้วแบบตอนนั้นอ่ะ คือกูก็ไม่แน่ใจอะนะ เหตุผลที่เขาชอบเลยอย่างหนึ่งคือเขาไปหลายช่อง
นี่คุณเหมือนไอ้ป๊อปแคทใช่ป่ะ
ไอตัวเนี้ยแหละที่มันชื่อน้ำมนต์นั่นแหละผมคือแบบเป็นกูโคตรเกลียดอ่ะ มึงที่ดูดินิสัยเป็นยังไงอันนี้คือไม่ได้ด่าอะไรนะแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยชอบอ่ะ ติดแบบไปหลายช่องเกินแล้วแบบแล้วแบบจะมาช่องผมเพื่อให้ไปเล่นกับช่องเขาอ่ะ คิดดูดิมันจะมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่ยูทูบเบอร์คนนั้นจะไปเล่นด้วยอ่ะแต่อาร์ตไปหลายช่องแต่อาร์ตเขาก็ไม่ได้มีท่าทางที่แบบชวนไปเล่นช่องนู้นไงเออ กูยังเห็นอาร์ตไปโผล่ในปริวัติ 2-3 รอบเลย <laughs> รู้แหละเขาไปเล่นก็ไม่ได้หาไปหรอกกิจกรรมขนมปังผมวางละ
คือเขาจะมา ใช่ปะเขาจะมาขโมยคนดูใช่ปะ
ไม่คือเขาอ่ะจะตอนนั้นอ่ะเห็นไหมไอตรงที่ไอแขกที่ไม่ได้รับเชิญอ่ะไอแขกที่รับเชิญที่เขาเต้นอยู่ตรงเนี้ย คือเขาอ่ะพูดคือเขาอ่ะบอกว่าพี่กายสร้างห้องแล้วรอเลขโค้ดเดี๋ยวบอกเลขโค้ดนะพี่กายเขาสร้างห้องแล้วกูยังงงเลยพี่กายคือใครแล้วแบบแล้วเขาก็มาช่องดูด้วยแบบมาสองช่องพร้อมกันแบบมึงโคตรอัจฉริยะเลยมึงทำได้ไงวะแบบมาสองช่องพร้อมกัน โคตรตึงอ่ะเดี๋ยวลืมเลือกสี อยู่ในฐานนะอยู่ในฐานนะอยู่ในฐานนะดีขนมปังลืมใช้คำสั่งเลย เอ้ย ใครไปกลางก็เตะหมดอ่ะใครต่อบอลไปกลางก็เตะหมดอ่ะ คือมัน
spectator
คือมันดูคืออะไรอ่ะเอามึงไม่ได้เลือกสีเหรอนั่นไง
ไม่ดูอยากดูอ่ะอยากดูเขาเล่นอ่ะ
เออ มาดูไปกูไม่รู้อ่ะเนาะไม่เลือกสีกันอ่ะวัยรุ่นช่างแม่ง
อยากดูเขาเล่นไง
แล้วเลือกก็แซดไป
ให้เลือกแต่ลงมาได้อีพิก
อันน่ะต่อบล็อกไปแล้วหนึ่งครั้งอันนั้นใครว่าพูดด้วยหน่อยสีฟ้าสีฟ้าด้วยหน่อยตรงนั้นตรงกลาง
เอา E M E
ทำไมชื่อคนนี้ มันเป็น spectator วะ
E M E M E M E
ตรงกลางอะนะอี เนม
E B sniper ที่เธอ
โอเค แวม ไปกลางอีกหนึ่งคนใครตรงนั้น ไปกลางอีกหนึ่งคนใครตรงนั้น
easy
ตรงนั้นอะ
G เดี๋ยวนะ G G U Y
G U Y G U Y
M A R E K 1521
ชื่อสีไหนสีอยู่สีอะไรอยู่สีอะไรอยู่สีอะไรสีแดงใช่ไหม
สีฟ้าฟ้า
สีฟ้าชื่อเล่นชื่อเล่น อ๋อนี่ไงเจอละ
ก็ G U อ่ะ
G U เมกเล็ก1521เฮ้ยคลิกแว่นตูทำไมก็ดูเอาแล้วครับว่าเขาทำอะไรวัยรุ่น ก่อนจะพิมพ์ก็ดูด้วยนะครับน้อง
เอาไปไกล
สมน้ำหน้า
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
บอกเลยว่าโคตรสม
เรื่องแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมตีพวกเดียวกันเองได้อ่ะเฮ้ยทำไมตีพวก
น้ำหน้า
ได้
เดียวกันเองได้อ่ะ
ใช่หรอ ไม่ได้
ต้องสีแดงอ่ะพี่เออเนี่ยมันฆ่ากันแล้วว่าเถอะพัก
เนี่ยเลยเอา AKD AKD
ใครฆ่ากันอะไรอ่ะ
เฮ้ย
AKD AKD
มันคือพี่เห็นในแชทปะมันเป็น spectator เว้ยแต่มันมาอยู่ทีมสีแดงเฉยเลยเว้ยพี่แล้วมันก็มาเก็บผมด้วยอ่ะ
แล้วมันคือใครแล้วมันคือใครมันชื่ออะไรไอโม่เหรอไอโม่เหรอไอโม่ไอนี่ไอโม่
แล้วแต่แม่งฟังด้วย เบคอนจริงเบคอนเว้ยพี่
ไอคิงเบคอน
ใช่เหรอใช่พ่อ
ฆ่ากันเองได้อะไรวะเนี่ย
ใช่พ่อเหรอ
แจ๋ ว
ไม่ใครฆ่ากันอ่ะไม่เห็นอะไรวะเนี่ยงง
ไม่ไม่ไม่มันเป็น spectator ไม่ไม่ไม่
ใช่พ่อเหรอใช่เหรอ
ไอเราฆ่ากันจริงเว้ยแต่เราไม่รู้ไงว่าทำไมมันตีได้
แล้วมึงจะไปฆ่าเขาทำไม
พี่ว่า
เออแล้วมึงจะไปฆ่าเขาทำไม
ทำไม เราดิ
พี่นึกภาพดิเนี่ย
ไอโม่แม่งโง่จังวะแม่งเพื่ออะไรวะรู้ว่ามันตีได้ยังจะตีอีกโอ้
ขนมปังแล้วก็
เอาถ้าปล่อยไว้ยังไงแม่งก็ต้องเป็น
เข้าใจ
spectator แล้วแม่งก็ต้องโดนลุมเหมือนเดิมเพราะว่าแม่งเป็น spectator คนอื่นก็ตีได้
ไม่แล้วมึงจะไปตีเขาทำไมแทนที่มึงจะโดดลงโลกตายถ้ารู้ว่าแบบมัน
ไอที่
bug spectator อ่ะโอ้โหน้อง
หรือเปล่า
พอออกไปเล่นใหม่ไปแม่ อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
โอมัน300%
มีคนยืนเต้นอ่ะเออมันยืนเต้นอย่างเดียวเลยเอาทำฮับเอา
กูออกเกมแล้วหนู
เอาดิแมน
กูออกเกมแล้วพู
ไอ เอาเหรอ
เออ
เอาไม่บอก
ครับตลกโลก เอ้ย
เออดิแมนเวลาออกเกมใช่ป่ะทำให้จอ ดำทำ
This is a test donation for 11 บาท
เอ้าก็โปรแกรมอัดมัน select หน้าจอ Roblox มึงจะให้ทำไงอะมึงจะให้มันเห็นหน้า Roblox แบบ Roblox แบบ disconnect เหรอมันทำไม่ได้น้อง
ไม่รู้อะ
ก็เวลาก็เอ้าเหตุผลที่จอมันดำนะดูนี่นะถ้าสมมติผมออก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
Roblox มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็คือแบบมันไม่เห็นหน้าจอผมเข้าใจไหมคือตอนนี้ผมใช่ไหมผมพับจอไปตอบแชทนะ ผมพับจอไปตอบแชทผมพับจอมาตอบแชทเห็นไหมคือกูไม่ได้อยู่ในหน้าจอแล้วมันก็ select ไว้ไง กูไอ้นี่ เออไม่รู้หรอ
ไม่รู้อะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
ที่พี่คนที่พี่เตะเขากับเขามากับเพื่อนแล้วหัวร้อน
ปล่อยแม่งดิก็แม่งทำไม่ก็แม่งทำผิดกฎปล่อยแม่งหัวร้อนไปเลยสมน้ำหน้าไอ้โง่พูดเลยกูด่าเลยนะพูดเลยนะแบบสมน้ำหน้าแม่งสมน้ำหน้าเลยอ่ะมันแบบไม่ได้กลัวหรอกไอ้พวกเนี้ยสมน้ำหน้าด้วยนะโคตรกากอ่ะแม่งไม่ได้
ไปดู เดี๋ยวดูในแคนวี
ไม่รู้ใคร
เก่งอะไรเลย มันก็ไม่ได้มันก็โง่ไงมันไม่ยอมทำตามกฎเอง เออถ้าทำตามกฎไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้ามาดูไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว
ฉลาด
ใครกลัวมาดิไม่ได้กลัวอะไรหรอกก็แค่แบบเข้ามาหัวร้อนใส่เอาแล้วทำไมอ่ะตัวเองผิดแล้วมาหัวร้อนใส่คนอื่นโอ้ FF ไอ้สัส
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงว่ากันใหญ่เลยในแคน EME เนี่ย
ว่ากันเรื่อง
เนี่ยตอนแรกไม่สนใจช่องไรบอกกูมาไป dislike เออ
จาก dislike ก็ dislike ใครเขากลัว คนดูเยอะมันสามถ้าคนดูมันมาถึง30บวกมันก็ถือว่ามันก็ไปได้ไกลคืออยากจะ
บอก
dislike ก็ dislike ไปครับ
นี่ดิสไลค์
ไอมึงลองไปพิมพ์บอกเขาก่อนถ้ามึงพิมพ์ได้มึงพิมพ์ว่า ควรดูตัวเองก่อนไม่ใช่จะไปด่าคนอื่นเขานะเออกูพูดอย่างนี้เลย RXPK RXPK ก็มาสิจะมากด dislike ก็ไม่ได้กลัวมึงก็มาเถอะกลัวที่ไหนล่ะเออตัวเองผิดแล้วไปด่าคนอื่นเพื่อ ทำไปเพื่ออะไร EME เนาะ
บอกแฟนบอกว่าอะไร
รับคนโง่ๆเข้า clan แบบไม่คือแบบเอาจริงๆก็ไม่ได้อยากด่า
บอกว่าอะไร
EME นะแต่คือแบบมึงเห็นไหมภูเขาใส่ก่อเหล็กเขาต่อบล็อกไปตรงกลางมันผิดกฎกูเข้าใจไหมคือเล่นกิจกรรม ใช่ไหมล่ะภู
บอกว่าอะไรนะบอกเขาบอกเขาอะไร
บอกเขาว่าเอ้าก็ทำผิดกฎเองก็ต้องโดนเตะเออมึงพูดไปแบบนี้ มึงพูดไปอย่างนี้มึงพูดแบบนี้เลย เอาจริงๆ
กูรู้จักพี่กายเปล่า
เอา
จากเป็นอะไรเพื่อน ได้ขับเรียนด้วยกูพี่กายคนนั้นแหละ
ก็ปล่อยไปกูไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วถึงมึงจะดัง1,000 sub ก็ไม่ได้กลัว กูไม่ได้กลัวอะไรถึงแบบมึงจะแบบมีคนดูเป็นร้อยแล้วแบบมาด่ากูแบบเรื่องแค่โดนเตะหนึ่งครั้งใช่ไหมมันดูปัญญาอ่อนเกินไปไหมเออ คนแบบคนที่เขาแบบ1,000 sub แล้วเขาคิดได้เขาคงไม่มาแบบมาช่องแบบกากๆแบบนี้หรอกครับน้อง <sighs> เอากูติดบั๊ก
ก็มีแค่ไม่กี่ช่องหรอกที่มา
เลือกสีเลือกสี
stream มีไม่กี่ช่องหรอกที่มา stream เบสบอลนะคนแบบคนไทยอ่ะ
ไม่คืออยากด่าอะไรด่ากันไปเลยนะคุยกันเองแต่ถ้ามาด่าผมแล้วแบบแล้วไม่ดูก่อนว่าตัวเองผิดอ่ะอันนั้นอ่ะก็แบบ เออก็เรื่องของมึงครับผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วถ้ามาด่าคนอื่นแล้วตัวเองผิดแล้วไปด่าเขาแล้วเขาไม่ได้ผิดอ่ะเออ แบบมึงเห็นไหมมันแบบมันซื้อบล็อกต่อไปกลางเลยเรียบร้อยกูก็ต้องเตะไง
เขาบอกว่า
ในเมื่อทำ
คือเพื่อนตัวมันดูมันไม่ได้ดูไลฟ์
ดีกว่า
ก็มันไม่ได้ดูไลฟ์เอ้าถ้ามันไม่ได้ดูไลฟ์แล้วมันดูโค้ดได้ไงอ่ะ
แชทหน่อย
ไม่ไอ
ไม่อ่านแชทหน่อย
แชทอะไร
แชท
จำหน้าหลักได้เปล่าไอ้นี่ไง
แชทอะไร
แชทหลักแชทหลัก
ที่มันบอกว่าเดี๋ยวส่งโค้ดไปให้
เออแชทเฟซอะเออแชทเฟซอะอ่านหน่อย
บอกกำลังดาวน์โหลดรูปภาพคืออ่ะฟังนะฟังนะฟังนะมันบอกว่า คือเพื่อนตูมันไม่ได้ดูไลฟ์เอ้าไม่ได้ดูไลฟ์แล้วมึงเอาโค้ด